หนึ่งสองสาม
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บนะ คลิปนี้เราจะเดินทางไปซื้อ
น้องปลา
ปลาคาร์ฟ
ปลาที่เพาะที่สุดคือปลาคราฟครับ
พระปลาที่มีมารยาท
เออใช่
ปลาคราฟนะหลังจากที่น้อง
ทอง
ทองของเราเนี่ยได้จากไป
เราตั้งชื่อให้น้องทอง
นะฮะ ได้จากไปเราก็จะหาเพื่อนๆของน้องปลาที่เหลือ9ตัวเนี่ย
ใช่
เพิ่ม
ใช่ค่ะ
เพราะที่นี่คือที่เราพักนี่คือ The Nine The Nine คือเลข 9ก็เหลือ9เราก็จะไปเอาน้องปลาเพิ่มอีก
ใช่ 9 ตัว
9ตัว
อันนี้เราถือเคล็ด
เราคิดเอง <laughs>
<laughs> ไม่ต้องบอกเราถือเคล็ดเพราะว่า เราคิดว่าน้องทองอาจจะมาหมดกรรมหมดเวรกับเราแค่นี้ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเหลือแค่9 ตัวพอนะ อันนี้เราก็เลยจะไปซื้ออีก9 ตัว
ใช่
ก็เป็น9 9
แล้วก็เราอยู่ที่ The Nine ก็คือ 9 คลิปของเขาไก่99
9 ใช่เราก็เลย ก็คือ 99 ก็เลยมีเลขเกี่ยวมีความเกี่ยวข้องกับเลข9ทั้งหมด เราก็เลยคิดว่า
คือ เรากำลังคิดว่า
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยประจวบเหมาะหรือว่ามันมีเหตุผลของมัน
คิดว่ามันมีเหตุผลของมันทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกไม่มีความบังเอิญนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้วด้วยโชคชะตาระยะเวลาอะไรต่างๆ เราก็เลยคิดว่าเนี่ยเขาคงกำหนดให้เราแล้วแหละว่าให้เหลือแค่9 ตัว แล้วเราตั้งใจจะไปซื้ออีก9 ตัว ที่พักของเราก็เป็นเลข9อีกต่างหากแล้วคลิปของพี่ไก่ที่ YouTube ก็คือไก่99 ก็คือ9
ครับ
9 9 9 9 หมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องก้าวหน้าต่อไป
เราต้องก้าวหน้า
ใช่99ต่อไปนี้
อ่ะ งั้นเราไป
ซื้อปลากัน
ซื้อน้องปลาคราฟกันครับผม
ไปค่ะไป ก็ลองเข้าไปดูก่อน
แล้วเราก็มาถึงร้านจำหน่ายปลาสวยงามแล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกปลากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ มาเอาปลาเพิ่
จะมาเอาปลาเพิ่ม
ม ต้องเลี้ยงกี่ปีถึงจะขนาดนี้ได้หรอ
แต่ อันนี้ 3 ปีครับมันขึ้นอยู่กับบ่ออาหารครับ
ผมจับได้ไหม
ได้ครับ
มานี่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 เฮ้ย
อ๋อถ้าแบบนี้คือแบบว่าเอาขวดนมให้เขาดูได้
เฮ้ย โอ้ย
โอ้พี่ระวังพี่ระวัง
สีสวัสดีครับ
สีทอง
สีนี่ไง ไม่ใช่ทองเนี่ยแบบนี้เนี่ย
ใช่แค่ทองนั้นนะ
เออ
ทอง นะครับนะครับนะครับจับหน่อย
ก็ ถ้าสำหรับมือใหม่ควรดูแลในเรื่องของน้ำก่อน
อือฮึ
ทำระบบกรองอะไรให้มันดีก่อน
ครับ
ทำระบบกรองให้มันดี ถ้าเกิดว่าน้ำมันโอเค
อืม
เลี้ยงปลาจะเลี้ยงง่าย
อือฮึ
ระบบกรองต้องดีน้ำต้องสะอาด
อ่าฮะ น้ำต้องสะอาด
ครับผมคือถ้าน้ำสะอาด
อ่าฮะ
เลี้ยงปลาทุกอย่างจะง่าย
อ่าฮะ
ครับผม แนะนำให้เหลือน้ำไว้ในบ่อครึ่งหนึ่ง จะง่ายกว่าการเอาปลาออกจากบ่อขัดแล้วก็เราก็ขัดแต่ให้มันมีน้ำอยู่ ในนั้นด้วยแล้วเราก็ขัดรอบข้างแล้วก็เอาสายยางแบบใช้แบบการ
ก็คือขัดโดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอกหรืออะไรทั้งสิ้นที่เป็นอันตราย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คืออย่าจับเขาออกมาคือ
ถ้าจับออกมามันมีโอกาสที่พลาดที่ว่าปลามันจะกระโดดออกแล้วโอกาสที่ว่าปลามันจะชอกน้ำ
อือฮึ อือฮึ
ด้วยเพราะว่าน้ำใหม่ที่เราเข้าไปอ่ะอุณหภูมิในน้ำมันจะเย็นกว่าน้ำที่มันอยู่เก่า แต่ถ้าเกิดเราเหลือน้ำไว้ครึ่งหนึ่งอุณหภูมิในน้ำมันจะไม่แกว่งมากจะทำให้ปลาปรับสภาพได้
อ่าฮะ อ่าฮะเพราะฉะนั้นคือการขัดบ่อคือไม่ต้องใช้ผงซักฟอกอะไรทั้งสิ้นคือขัดโดยธรรมชาติให้มันออกแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ ขัดใช่ครับ
แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำเพื่อจะเลี้ยงน้ำเดิมให้มันอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ความจริงถ้าพวกตะไคร่น่ะไม่จำเป็นต้องขัดก็ได้เพราะมันเป็นอาหารของปลาด้วย
อืม อ่าฮะ
แล้วมันถ้าเกิดว่ามันมีตะไคร่มันแสดงให้เราเห็นถึงว่าคุณภาพน้ำเรามันดีเพราะตะไคร่เป็นสิ่งมีชีวิตด้วย
อ่าฮะ
มันเหมือนเป็นเหมือนพวกแพลงก์ตอนนะครับ
โอเค อ่าโอเค
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนน้ำเยอะก็จะมีพวกปัญหาพวกคลอรีนมาจากน้ำประปาอีก
อ่าฮะ อ๋อซึ่งปลามันต้องมาปรับสภาพตัวเองอีก
ใช่ครับ
อ๋อมันมีโอกาสที่จะช็อกและตายได้
ใช่ครับแต่ถ้าว่า น้ำเก่ามันเหลืออยู่
อืม
50 60
อืม
แสดงว่า อากาศสวิงมาไปเยอะอุณหภูมิในน้ำมันปรับเปลี่ยนไม่เยอะ
อืม โอเค
จะทำให้ปลาปรับสภาพได้ดีกว่า
โอเคเข้าใจแล้วโอเคได้ขอบคุณครับ
ครับ
มาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้น้องปลาคราฟ ปลาที่มีนิสัยดีที่สุดคือปลาคราฟอีก9ตัวเพื่อให้มาเป็นเพื่อนๆกับ น้องๆที่อยู่เดิม9ตัวนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะปล่อยน้องลงไปในสระน้ำเราจะให้น้องเนี่ยได้อยู่ในถุง เพื่อทำความคุ้นเคย กับ บ่อของเราก่อน สัก10 นาทีเดี๋ยวเราก็จะปล่อยน้องลงไปว่ายกับเพื่อนๆให้อยู่ในถุงแป๊บหนึ่งก่อน ตอนนี้สมาชิกเก่ากำลัง มาอยู่ที่ถุงนะฮะเหมือนกับมาต้อนรับเพื่อนน่ะ นี่พวกเธอมาต้อนรับเพื่อนๆใช่ไหมจ๊ะ นี่เออจริงๆด้วยเหมือนกับมาต้อนรับเพื่อนน่ะ ดูดิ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  เออเหมือนมาต้อนรับเพื่อนน่ะ จริงๆอ่ะ
มารอกันที่ถุงเต็มเลย
เออจริงๆอ่ะ เออ เอาเพื่อนมาอีก9ตัวนะอยู่กันดีๆ จะเปิดแล้วนะ เอาได้ใครทั้งที่ตอนออกตอนออกตอนออก ตอนออกตอนออก แล้วยังไงจะไม่เข้าพวกเหรอ
อันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมไม่ใช่แอรอดใช่ไหม
ตัวใหม่ตัวใหม่ นี่ไงนี่ไงเพื่อนเข้ามาแล้วนี่ไง นี่ไงมารับนี่ไง
มาเรียก
ต้องมารับต้องมาเรียก
เขามาเรียกอ่ะ
ต้องมาเรียกอ่ะ
เฮ้ย
ต้องมาเรียกอ่ะดูสิ
เฮ้ยเขามาเรียก กินข้าวแล้ว
ท่านครับเรามาสรุปการเป็นมือใหม่เลี้ยงปลาคราฟนะฮะก็อย่างที่พี่เจ้าของร้านปลาสวยงามบอกก็คือหนึ่งการดูแลเรื่องน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำสะอาดบ่อนั้นสามารถทำได้ไหมสามารถทำได้แต่นะฮะถ้าเราไม่อยากจับปลาออกจากบ่อป้องกันการช็อกของปลาการตกใจการกระโดดของปลาก็คือระหว่างที่เราจะทำความสะอาดนั้นปล่อยน้ำให้เหลือระดับที่ปลาสามารถอยู่ในบ่อได้หลังจากนั้นทำการขัดบ่อตามปกตินะฮะโดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอกหรือน้ำยาใดๆป้องกันที่จะเกิดปัญหาหรืออันตรายต่อปลาขัดอย่างนั้นแหละขัดให้ออกแล้วค่อยปล่อยน้ำทิ้งนะฮะในขณะเดียวกันการเติมน้ำเองก็จะต้องค่อยๆเติมเพื่อให้ปลาได้คุ้นชินกับน้ำนะฮะสำคัญที่สุดคือปลาถ้าเราจับออกจากอีกที่หนึ่งย้ายไปอีกที่หนึ่งเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องของการมีออกซิเจนไม่เพียงพอพี่ทางร้านแนะนำบอกว่าต้องใส่เกลือในบ่อในถังใหม่แต่ด้วยมือใหม่เราอาจจะทำไม่ถูกดีที่สุดคือ ระหว่างที่จะขัดบ่อปล่อยน้ำให้เหลือในระดับที่ปลาสามารถอยู่ได้รวมไปถึงการทำความสะอาดบ่อเนี่ย ไม่ต้องทำบ่อยครั้งมากนักเพราะว่าตัวตะไคร่น้ำนี่ก็ส่วนแพลงก์ตอนที่ปลาสามารถกินได้ นี่อาจจะเป็นเทคนิคคร่าวๆเนาะใครอยากเลี้ยงแล้วก็ดูแลดีไปมากกว่านี้ศึกษาหาข้อมูลรวมไปถึงถามผู้รู้ถามเจ้าของร้านเพื่อที่เราจะได้เลี้ยงปลาได้ตลอดรอดฝั่งนะฮะปลาไม่ช็อกไม่ตายแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆแล้วก็ตัวโตมากกว่านี้วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะคลิปของเรา ชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ